รถเกวคอนตรงแค่เราวน่ยนะเอาเครื่องอาคล้องที่น้องส่ลกาเนอกสิฝากแ่้งค้องมาให้พี่น้องไปจิฝากแจ้งฝากค้องมาน่ทีคิ3สหวันหน่ทีิดสามสี่ิากเี่สิบเคแมนแจ้งมาหอดลาบเลยเรียหน่องเ้ย สบายดีสบายดีมือนี Boden, นท,ทีท้งงานเหี yes. on, ้ยขาโหลู่คนทรงไทลาแล้วมาส่งการส่งข right ้องห้บบานเศร้านัองยินมบูนขังขโมยน้องพี่น้องเนาะแม่ได้ครับเพื่องครับคล้องเลยเนาะแมมเนาะดยหันบานหันเพื่อนเราด้วยขอบใจได้หลายเด้อด้วยด้้ยด้ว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 ยขอบใจขอบใจเลยนา บายทสบายดีมืนกิ้นงานเฮี่ยเ้าวเราตู่ขนรงไหลาเลยมาทรงเกลงทรงค้องหอยบาดวางคนค้ำน้องพี่หนองนอขับคร่งจีทรงหอดบาไเด้อพี่หนองคนมารับเกลีรับ้องแเนะพี่สบายดีมีนินง,งานเฮียเ้าวรุตู่ขางงานขรสรงไหลาวเลยมาทรงเกลงทรงค้องหอยบาดดอนแดงเมืองจำพรแข้งสะวันนาเกตหายลงเลยได้ตัวน,ะวนี่น หาเพิ่งทีทรงหดบานทรงหดบาน่อนไเด้อหน่องเด้อสบายดีมือนีทีมงานเหียขาเท้าตู่คนทรงไทเหล้าเมาทรงกลางทรงค้องหดบานเชียงตุ่มบางกันพอนเชียงสนเกนอน้องนอนะครับกลางคล้องหเด้อทรงหดบานเพา่อนนะขอใจเด้อได้ๆหา้่งทีทรงหดบานด้เด้อน้องสบายดีสบายดีมือนีทีมงานเฮียเท้าตู่คนทรงไทล้ามาทรงกลางทรงค้องหดบาน ลน้ำซีน้งไข่น้ำพี่น้องนอก,ห,นนอกหัดเต็นชีทรงหอด่านเด้อจางเซันมีกระสอบนึงนอกะสอบแม่กระสอบเดี่ยวสบายดีสบายดีมือทีมงานแค่ขาวรถตู้ขนส่งไถเหล่าว,าาวมาส่งจางส่งคล้องให้บานตึงน้งน้ำซีบางไข่แกงขงมวดน้ำพี่น้องนอก,ปนนอกเป็นนะครับจังคล้องไฮเด้เอ,อทรงหอด่านเอ,อื้อนะเฮ้ยได้ได้ได้ไดได สบายดีสบายดีมือทีมงานเฮี่ย้าเราสู่ตรงใช้เราไม่ทรงแกงตรงท้องหอยบาดน้ำม้วเนื่งค่ะแจกแฉ่งขมวนน้ำพี่น้องเนาะมือนี้วันที่ิ6กเดือน2 2021ันทีมงานเฮี่ย้าเลยไม่สรงแกงรงท้องทางแฉงงขมวนตรงหอดบาดเอาเสื้อเน็อพี่น้องเด้อทันตกทีตรงหอดบาด